สวัสดียามเช้าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวานนี้หวยออกนะฮะ ใครถูกหวยก็ยินดีด้วยครับ ใครถูกกินก็ งวดหน้าเอาใหม่ หาเลขใหม่ดีๆนะ เลขเด็ดมีสารพัดอาจารย์จะออกมา เราอยู่ที่จุดตัด บางซื่อเก่านะครับ มองไปที่ สถานีชุมทางบางซื่อตอนนี้รถที่จอดอยู่ก็คือขบวน สามสี่สอง เดินทางมาจากแก่งคอยนะ ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง ตอนนี้กำลังจอด นิ่งอยู่น่าจะรอเวลาออก ผู้คนก็เดินข้ามทาง ไปมา เสียงหวีดนิดเดียวฮะเม็ดเดียวไม่ได้ยินด้วยซ้ำ ออกมาแล้ว สำหรับขบวนสามสี่สอง เดินทางมาจากแก่งคอย อัสตอมสี่สองสองห้า ตรงนี้ก็เป็นจุดตัดนะครับที่ที่ต้องใช้ กุญแจเปิดทางโดยเฉพาะนะฮะ ตอนนี้ก็มีรถขนสินค้านะครับ สินค้าระหว่างตัวสถานี ข้ามไปยังฝั่ง ของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร ขบวนค่อยเลื้อยขึ้นสะพานนะฮะ ก็พามาชมขบวนเช้านะครับ ขนส่งผู้โดยสารมาทำงานยามเช้าจาก แก่งคอย ตอนนี้ออกจากบางซื่อไปสถานีต่อไปก็คือสามเสน สามเสนแล้วก็ป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามา ข้ามตรงนั้นไปก็เป็น ป้ายหยุดรถยมราชนะครับ ยมราชแล้วก็ยาวเข้าไปที่หัวลำโพงเลย Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ